มายาวนานกว่าหนึ่งร้อยปี เป็นพื้นที่ที่เป็นการเติมเต็มและขยายเมืองกรุงเทพที่ทำให้ผู้คนที่มากรุงเทพได้ตกหลุมรักและหลงใหลทำให้กรุงเทพวันนี้เป็นเมืองที่ผู้คนทั่วโลกต้องการมาเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกครับ การออกแบบ One Bangkok ไม่ใช่เป็นเพียงแต่การออกแบบเพื่อสร้างอาคารสูงใหญ่และล้ำสมัย แต่เป็นการออกแบบเพื่อการเชื่อมโยงผู้คนที่เข้ามาสู่โครงการ One Bangkok ให้เกิดความภาคภูมิใจเกิดการ พัฒนาที่ทำให้เกิดการสื่อสารและก็ชื่นชมนะครับกับการสนทนาการพบปะกัน ผม เชื่อมั่นว่าการเดินทางของ One Bangkok เองจะเป็นโครงการสำคัญนะครับที่เราจะมุ่งเน้นในการพัฒนาเพื่อไม่ยืนการพัฒนาอดีตปัจจุบันและอนาคตเพื่อการพัฒนาโครงการ อสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพมหานครและสร้างความยั่งยืน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมนำพากรุงเทพ One Bangkok เองมาถึงนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่อยู่นี้นะครับที่เป็นพลังสำคัญที่ทำให้กรุงเทพมหานครมีความสดชื่นสดใสและสนุกสนาน กับการต้อนรับทุกคนที่เข้ามาสู่กรุงเทพมหานคร ผมรู้สึกอบอุ่นนะครับกับการที่ทุกคนยืนอยู่ในวันนี้ กับการเปิดตัว One Bangkok เมืองกลางใจครับ Ladies and gentlemen, the moment has arrived. In more than a decade.